จุลินทรีย์ในทางเดินอาหารมีหน้าที่อะไรคะคุณหมอ
จุลินทรีย์ในทางเดินอาหารก็มีหน้าที่หลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นย่อยดูดซึมอาหารนะคะช่วยสร้างวิตามินแร่ธาตุต่างๆช่วยสร้างสารกระตุ้นภูมิต้านทานนะคะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญ
แล้วถ้าจุลินทรีย์ในลำไส้เรามีปัญหาจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ถ้าเกิดความไม่สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆได้เช่นแก๊สท้องอืดนะคะอาหารไม่ย่อยสิวขึ้นนะคะอ้วนง่ายขึ้นบวมน้ำอารมณ์แปรปรวนนอนไม่หลับถ้าสมมติเราลองปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้โดยการทานอาหารกลุ่มพรีไบโอติกแล้วจริงๆก็คือกลุ่มกับใยไฟเบอร์นะคะจริงอยู่ในพวกผักสลัดที่เราทานผักต้มผักนึ่งแต่ถ้าเป็นอาหารเฉพาะเลยก็จะมีพวกกระเทียมหอมใหญ่กล้วยเห็ดอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นพรีไบโอติก
แล้วที่เคยได้ยินชื่อโปรไบโอติกคืออะไรคะ
โปรไบโอติกก็คือจะเป็นตัวจุลินทรีย์ชนิดดีเลยก็จะประกอบไปด้วยพวกของหมักดองต่างๆเช่นกิมจินะคะถั่วนัตโตะตัวมิโซะที่เป็นเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นอื่นๆก็จะมีเทมเป้เทมเป้ก็จะเป็นถั่วเหลืองหมักปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้โดยการทานอาหารพวกนี้เพิ่มขึ้นแล้วแล้วยังมีอาการรบกวนอยู่อยากจะแนะนำให้มาตรวจดูการที่เรารู้ว่าเราขาดสายพันธุ์ไหนคุณหมอก็จะสามารถเลือกจุลินทรีย์ที่เหมาะกับลำไส้ให้ได้นะคะ